ไหนขออนุญาตดูนิ้วหน่อยนะคะ นิ้วงอหรือเปล่าคะ อะไรวะ ให้ขอดูนิ้วหน่อยค่ะลูกสาว ปีใหม่แล้วจะขอของขวัญจากใครดีเอ่ย หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเลย หยุดก่อน ฟังก่อน เบบี โอโหล ฮัลโหล โรเซ่เหรอคะ จ้างมาร้องเพลงให้ลิลินฟังหน่อยได้ไหมคะ อาปะเทือปะเทืออะค่ะ เท่าไหร่คะ เดี๋ยวโอนไปให้ค่ะ 200เหรอคะ อ๋อ ได้ค่ะ ร้องวันไหนคะ วันนี้หรือพรุ่งนี้คะ ร้องวันนี้เลยเหรอคะ เอาจริงเหรอคะ โอเค ลิลิน โรเซ่จะมาร้องเพลงให้ฟังแล้วนะ ฟังแล้ว ฟัง ปะเถื่อ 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 ฟังก่อนเร็ว เออ ปะเถื่อ ปะเถื่อ ตื้อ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  ปะเถื่อ ปะเถื่อ 200 บาทได้เท่านี้ค่ะ ทำไมนิ้วมันชอบคดอ่ะลูก นิ้วพิการเหรอ ตัวสูงมาก ได้คือสูงมาก อย่า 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 เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังก่อน รอก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล หมีภูเหรอคะ ฮัลโหล หมีภูเหรอคะ ตอนนี้ลิลินร้องเสียงดังเลยค่ะ ตอนนี้หยุดร้องแล้วค่ะ ไม่โทรรบกวนอะไรนะคะ หรือว่าลิลินง่วงนอนคะ โอ้โห โอ้ยไม่ใช่แล้วแหละ ขี้มั่วว่ะ ง่วงนอน ง่วงนอนจากคันตา โอ๊ย ฉันไม่อยากดูลี่หลินเลย มันง่วงนอนใช่ไหมเดี๋ยวแม่ปิดไฟนะ เดี๋ยววิ่งง่วงนอนแล้วแม่ปิดไฟก่อนไม่เล่นละ เปลี่ยนเพิร์ดไหมเนี่ย อ๋อเปลี่ยนเพิร์ดดีกว่าเพิร์ดเต็มเต็มแล้วนะ โอ้โห bye bye ค่ะ bye bye ก่อนเลยเดี๋ยวนอนแล้ว bye bye เลย ชุดนอนชุดนอนนะคะชุดเดิมนะคะจะใส่ตลอดเวลาค่ะ <laughs> บ๊ายบาย